ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังกัน ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ด้วยนะจ๊ะ หากชื่นชอบและอยากสนับสนุนผม สามารถสนับสนุนผ่านทางปุ่ม Super Thanks หรือบัญชีธนาคารได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ ตอนที่ หนึ่งพันหกร้อยสิบหก สาวกของพระเจ้า อี้เหวินจิง หลังจากที่ตำหนักหยินหยางถูกทำลายลง สมบัติที่ทิ้งไว้โดยโลกทั้งสามก็ล่อลวงทุกคน จางลั่วเฉินคิดว่าเป็นเรื่องปกติที่จี้ฟานซินใช้ประโยชน์จากมัน นอกจากนี้จี้ฟานซินยังมีรถม้ามังกรทองของจางลั่วเฉิน เมื่อจี้ฟานซินฆ่าจางลั่วเฉิน นางสามารถมีอาวุธเซียนเก้าหมื่นอัคระให้กับตัวเองได้ จางลั่วเฉินมีเหตุผลทุกประการที่จะต้องระมัดระวังตัว แต่เมื่อเห็นว่าจางลั่วเฉินเครียดเพียงใด จี้ฟานซินก็มีความต้องการที่จะต่อสู้เขาทันที เพราะนางสงสัยว่านางจะชนะเขาได้หรือไม่ หากการฝึกฝนของพวกเขาอยู่ในระดับเดียวกัน เจ้าคิดว่าเจ้าจะป้องกันข้าได้จริงๆเหรอ ถ้าข้าโจมตีเจ้าเนี่ย จี้ฟานซินเงยหน้าอย่างภาคภูมิใจ น่าประทับใจ นางรู้ถึงความแข็งแกร่งของข้าในปัจจุบันแล้ว จางลั่วเฉินส่งเสียงของเขาไปที่เสี่ยวเหยทันที โดยใช้พลังสมาธิ ขอให้มันรีบมาที่พื้นที่ใต้ดิน ยันที่จางลั่วเฉินใช้ทั้งหมดมาจากจี้ฟานซิน ดังนั้นจึงเป็นไปไม่ได้ที่จะต่อสู้กับจี้ฟานซิน โดยใช้ยันเหล่านั้น เขาต้องใช้วิชากระบี่กาลเวลา หากเขาไม่มีทางเลือกอื่น ปราณสิงของเขาแทบจะไม่เพียงพอที่จะใช้กระบี่กาลเวลาเพียงครั้งเดียว แต่ถ้าเขาล้มเหลวในการฆ่าจี้ฟานซิน เขาจะถูกบดขยี้ จี้ฟานซินเห็นจางลั่วเฉินรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ นางจึงล้มเลิกความคิดที่จะต่อสู้กับเขา นางไม่ต้องการสร้างศัตรูโดยไม่จำเป็น จี้ฟานซินกล่าวว่า ข้าถูกล่อลวงโดยสมบัติในตำหนักหยินหยาง และรถม้ามังกรทองของเจ้าก็ไม่มีค่า อย่างไรก็ตาม เจ้าช่วยพี่สาวของข้าไว้ ดังนั้นข้าจะไม่กัดมือของเจ้าเด็ดขาด จางลั่วเฉินไตร่ตรองว่าที่จี้ฟานซินพูดมาเป็นจริงหรือไม่ จากนั้นเขาก็ได้ยินเสียงใครบางคนวิ่งเข้ามาหาเขา จางลั่วเฉิน เจ้าพบศัตรูคนไหน ให้ข้าช่วยเจ้าเอง เซลเฮยวิ่งดำดิ่งลงมาใต้ดินเหมือนเพนกวินตัวอ้วน ในตาของมันเบิกโพลง ดูดุดัน เมื่อเห็นจี้ฟานซินที่ยืนตรงข้ามกับจางลั่วเฉิน มันก็ตกใจ เอ้า เป็นนางเองเหรอ เจ้านี่โชคร้ายมากนะ ทุกครั้งที่เจ้าคบค้าสมาคมกับผู้หญิง นางจะหักหลังเจ้า ดูเหมือนว่าเราจะไว้ใจผู้หญิงที่สวยไม่ได้เลย มา ใช้ธงค่ายกลเผาโลกทั้งสิบแปดอัน ปราบนางกันเถอะ นางคือดอกบัวสะท้อนจักรวาล ยาเม็ดเซียนที่ทำมาจากเนื้อและเลือดของนาง จะต้องไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน จี้ฟานซินโบกแขนเสื้อของนาง จากนั้นแสงของเซียนก็พุ่งออกมาจากฝ่ามือของนาง กระแทกเซียวเฮยออกไป จางลั่วเฉิน นกฮูกตัวนี้ที่เจ้าเลี้ยงต้องการใช้ข้าทำยางั้นเหรอ มันบ้าบิ่นพอๆกับเจ้าเลยใช่ไหมเนี่ย เดิมทีข้าต้องการเพียงหนึ่งร้อยสามสิบห้าล้านหินเซียน เพื่อคืนรถม้ามังกรทองให้กับเจ้า ตอนนี้ข้าต้องการสองร้อย จี้ฟานซินโกรธมาก นางยิงแสงสะท้อนใส่เซียวเฮยและออกจากพื้นที่ใต้ดิน เจ้าหมายความว่ายังไง เจ้าคิดว่าข้าเอาชนะเจ้าไม่ได้จริงๆเหรอ ข้าจัดการเจ้า เซียวเฮยปีนขึ้นไปชี้ไปที่หลังของจี้ฟานซินด้วยกรงเล็บของมันและพูดจาไร้สาระแต่จางลั่วเฉินหยุดมันไว้ จางลั่วเฉินรู้สึกอ่อนแอในขณะนี้ ดังนั้นสิ่งที่เขาต้องการคือให้จี้ฟานซินออกไป ถ้าพวกเขาทำให้นางโกรธจริงๆนางอาจจะกลับมาและพยายามฆ่าพวกเขา อย่ามาห้ามข้า มาใช้ค่ายกลธงเผาโลกสิบแปดเสากันเถอะ ทันใดนั้นเซียวเฮยก็เห็นใบหน้าของจางลั่วเฉินซีดลงจึงหยุดพูดทันที อีกครั้งนั้นนะ ปราณเซียนของข้าเกือบจะหมดลงแล้วหลังจากใช้ค่ายกลธงนั้นเพียงครั้งเดียว จางลั่วเฉินหยิบเม็ดยาเซียนที่สามารถฟื้นฟูพลังปราณของเขาได้อย่างรวดเร็วกลืนลงไปและถามว่า ข้างนอกเกิดอะไรขึ้น เซียวเฮยตระหนักว่าจางลั่วเฉินอ่อนแอมากมันมองไปรอบๆและพูดว่า วางใจได้ตำหนักหยินจางมีศัตรูมากกว่าที่เจ้าคิดเอาไว้ คราวนี้พวกมันถึงวาระแล้ว ข้าต้องฟื้นฟูปราณเซียนของข้าก่อนมิเช่นนั้นสมบัติที่ทิ้งเอาไว้จากโลกทั้งสามในตำหนักหยินหยางอาจถูกเซียนคนอื่นเอาไป จางลั่วเฉินหยิบผนึกกาลเวลาและมิติออกมาและเดินเข้าไปนั้น หลังจากผ่านไปสิบห้านาทีเขาก็เดินออกมาจากผลึกกาลเวลาและมิติโดยท่าทางที่แข็งแรงอีกครั้ง แม้ว่าเขาจะยังไม่ฟื้นตัวเต็มที่จากการสูญเสียปราณเซียนแต่ก็เพียงพอสำหรับการต่อสู้อีกครั้ง จางลั่วเฉินและเสี่ยวเฮยเดินออกมาจากพื้นที่ใต้ดิน ขณะที่พวกเขาเดินผ่านคุกใต้ดินจางลั่วเฉินเห็นว่าเรือนจำที่กักขังสตรีผู้มีความสามารถจากโลกพันเกสรได้ถูกเปิดออกทั้งหมดแล้วเห็นได้ชัดว่าจี้ฟานซินได้ช่วยชีวิตพวกเขาทั้งหมด ผู้หญิงจากเผ่าพันธุ์อื่นที่ถูกขังในคุกดูเหมือนจะรู้ว่าตำหนักหยินหยางถูกทำลาย เมื่อเห็นจางลั่วเฉินทุกคนต่างก็โห่ร้องด้วยความหวังว่าเขาจะปล่อยพวกเขาทั้งหมด จางลั่วเฉินมีงานสำคัญกว่าที่ต้องทำ ดังนั้นเขาจึงไม่มีเวลาปล่อยพวกเขาเขาเดินออกจากคุกใต้ดินพร้อมกับเสี่ยวเฮยและกลับมาบนพื้น การต่อสู้ในตำหนักหยินหยางใกล้จะสิ้นสุดลงแล้ว ตำหนักหยินหยางมีศัตรูมากมาย จางลั่วเฉินใช้พลังสมาธิของเขาตรวจสอบพื้นที่และเขาพบกองกำลังเซียนที่แข็งแกร่งมากกว่าสี่ร้อยคน เซียนทั้งหลายของสายปีศาจเหลือน้อยบางคนถูกมัดด้วยโซ่ตรวนของเซียนและบางคนได้รับบาดเจ็บสาหัสภายใต้อาวุธเซียน อาวุธเซียนพลังสมาธิที่ดูเหมือนลูกปัดลอยอยู่เหนือเซียนจากสายปีศาจเพื่อป้องกันไม่ให้พวกเขาระเบิดต้นกำเนิดเซียนของตนเอง เซียนจากภายนอกไม่กล้าฆ่าสิ่งมีชีวิตในโรงฝึกของเทพจันทราเนื่องจากพวกเขากลัวว่า พระราชวังแห่งความจริงจะลงโทษพวกเขา พวกเขากำลังรอให้จางลั่วเฉินมา เมื่อเห็นจางลั่วเฉินปรากฏตัวขึ้น หญิงสาวสวมหน้ากากดอกไม้ก็เดินเข้ามาหาเขาและพูดว่า ท่านลั่วเฉิน เรารอท่านมานานแล้ว ท่านเป็นทูตแห่งเทพของเทพจันทรา ดังนั้นมีเพียงท่านเท่านั้นที่มีอำนาจตัดสินเซียนเหล่านี้จากสายปีศาจ จางลั่วเฉินมองไปที่ผู้หญิงสวมหน้ากากดอกไม้ นางมีการฝึกฝนที่ลึกซึ้ง แน่นอนว่าเป็นราชาเซียนไม่ใช่แค่ราชาเซียนขั้นที่หนึ่งหรือขั้นที่สอง นอกจากนี้จางลั่วเฉินรู้สึกว่าเขาเคยเห็นนางที่ไหนมาก่อน มันควรจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่ยอดเยี่ยมอย่างน่าเหลือเชื่อแต่นางเปลี่ยนรูปลักษณ์และรูปร่างของนาง ดังนั้นจางลั่วเฉินจึงจำนางไม่ได้ ราชาเซียนชายอีกคนหนึ่งเดินเข้าไปหาจางลั่วเฉินและกล่าวว่า เซียนจากสายปีศาจเหล่านั้นพยายามล้างแค้นอย่างแน่นอนหากเจ้าปล่อยพวกมันไป จางลั่วเฉินรู้ว่าเซียนเหล่านั้นไม่มีความกล้าที่จะลุกรานตำหนักหยินหยางและอำนาจที่อยู่เบื้องหลัง ดังนั้นพวกเขาจึงต้องการให้จางลั่วเฉินเป็นคนเลว มีเซียนมากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบคนจากสายปีศาจที่ถูกจัดการถ้าเขาฆ่าพวกมันทั้งหมด โลกหยินหยางโลกปีศาจทมิฬและโลกพันปีศาจจะบ้าคลั่งสร้างความรำคาญแก่มหาเซียนหลายคนหรือแม้แต่เทพ นี่ไม่ใช่ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดท้ายที่สุดแล้วมหาเซียนและเทพไม่สามารถมาที่ดินแดนสวรรค์แห่งความจริงเพื่อฆ่าจางลั่วเฉินได้ ประเด็นที่กำลังปวดหัวอยู่ในตอนนี้ เมื่อจางลั่วเฉินสังหารเซียนทั้งหมดจากสายปีศาจแล้วก็จะไม่มีอะไรเหลือ ที่จะขัดขวางเหล่าผู้ตอบโต้จากโลกของพวกเขา พวกเขาจะมุ่งความสนใจไปที่สมบัติในตำหนักหยินหยางอย่างแน่นอน จางลั่วเฉินไม่สามารถอยู่พวกเขาได้ จางลั่วเฉินเสี่ยงทุกอย่างเพื่อโจมตีตำหนักหยินหยางเขาถึงกับต้องจำนำรถม้ามังกรทองด้วยซ้ำ ถ้าเซียนคนอื่นยึดสมบัติทั้งหมดความพยายามทั้งหมดของเขาจะไร้ผล ขณะที่จางลั่วเฉินกำลังคิดกลยุทธ์รับมืออยู่เขาก็ได้ยินเสียงจอแจจากด้านนอก วี่เหวินจิง วี่เหวินจิงมาที่ตำหนักหยินหยางนั่นเหรอ เหล่าผู้ตอบโต้ที่สวมหน้ากากดูเหมือนจะหวาดกลัวคนที่มาพวกเขาทั้งหมดก้มศีรษะลงถอยหลังและหลีกทางให้เขา แม้แต่ราชาเซียนหญิงที่สวมหน้ากากดอกไม้ก็ยังกลัว นางถอยออกห่างไปทันทีกังวลว่าวี่เหวินจิงจะจำนางได้ ใครมาที่ตำหนักหยินหยางกันนะทำไมเซียนถึงกลัวนักล่ะ จางลั่วเฉินเห็นชายรูปร่างเพียวสวมเสื้อคลุมกระเรียนฟ้าเดินเข้ามา เขามีงูเหลือมสีทองแปดตัวพันรอบเอว และแต่ละตัวเป็นราชาเซียนกลายพันธุ์ ไอพลังของพวกเขาแข็งแกร่งกว่ามังกรที่แท้จริงแปดตัว วี่เหวินจิงออกแรงกดดันแม้แต่กับจางลั่วเฉิน มีเพียงสาวกของเทพแห่งพระราชวังเทพแห่งความจริงเท่านั้นที่จะได้รับอนุญาตให้สวมเสื้อคลุมกระเรียนฟ้า ดังนั้นจางลั่วเฉินจึงจำตัวตนของเขาได้ทันที วี่เหวินจิงมองไปที่จางลั่วเฉินและพูดว่า จางลั่วเฉิน ราชวังเทพแห่งความจริงไม่ควรมีส่วนร่วมในการต่อสู้ในสำนักแต่วันนี้เจ้าได้ฆ่าเซียนไปมากมายเจ้าไม่คิดว่ามันถึงเวลาที่จะหยุดแล้วเหรอ จางลั่วเฉินกล่าวว่า ท่านหมายถึงอะไร ท่านขอให้ข้าปล่อยเซียนเหล่านี้ไปงั้นเหรอ วี่เหวินจิงกล่าวว่า พวกเขาทำเรื่องเลวร้ายมากจริงๆแต่ในสนามรบคุณความดีพวกเขาไม่เคยลังเลเลยที่ฆ่าสิ่งมีชีวิตจากโลกนรกแต่เจ้าฆ่าพวกเขาทั้งหมดเจ้าจะทำให้โลกสวรรค์อ่อนแอลงเท่านั้นซึ่งส่งผลดีต่อโลกนรก เอาอย่างนี้เป็นไง ให้โอกาสพวกเขาได้แก้ไขสิ่งที่ทำลงไปส่งพวกเขาไปที่พระราชวังเทพแห่งคุณความดีและส่งพวกเขาไปยังสนามรบแห่งคุณความดีเพื่อต่อสู้กับสัตว์ร้ายจากโลกนรก ราชาเซียนหญิงสวมหน้ากากดอกไม้ส่งเสียงของนางให้กับจางลั่วเฉิน วี่เหวินจิงเป็นเซียนจากตำหนักหยินหยาง และเขาสนิทกับราชินีเหลียนมาก หากเจ้าส่งพวกเขาไปที่ราชวังเทพเป็นคุณความดี แสดงว่าเจ้าส่งเขาไปที่ซ่างจือหยาน เจ้าคิดว่าซ่างจือหยานจะลงโทษพวกเขาจริงๆเหรอ และก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม ยังไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป และหากมีสมาชิกท่านใดอยากสนับสนุนผมแล้วก็ มีข้อมูลอยู่ที่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ขอขอบคุณล่วงหน้าเลยนะครับ ม้าที่เขาว่าเร็วยังแพ้ลา เพราะว่าลาไปก่อน